สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Health Check Up รู้ให้ถูกโรค รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้ให้ถูกโรค เกี่ยวกับเรื่องราวของโรคง่ายๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะกำลังมองข้ามไปนะคะ และในวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดคุยกันถึงอวัยวะหนึ่งที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือดวงตานั่นเอง คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าในปัจจุบันเนี่ยพฤติกรรมหลายๆ สิ่งที่เราทำกันในทุกๆวันเนี่ยอาจจะส่งผลร้ายต่อดวงตาของเราก็เป็นได้นะคะ และเช่นเคยนะคะเราก็ได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญถึงสองท่านค่ะที่จะมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ท่านแรกค่ะ ดรณัฐพล โพวิจิตร นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยระดับโลกจากสถาบัน เอ็น เอส พี ไอ ค่ะ และอีกหนึ่งท่านนะคะ ดรจ๋าค่ะ ดรธีรณีเตชะศรีวิเชียรค่ะ นักวิจัยจากสถาบัน เอ็น เอส พี ไอ นะคะ ท่านก็จบปริญญาเอกวิทยาศาสตร์การแพทย์คณะแพทยศาสตร์ สาธารณสุขจากมหาวิทยาลัยเกียวโตประเทศญี่ปุ่นค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราจะมาคุยกันในเรื่องของดวงตากันบ้างวันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆ เพราะว่าก็มีแค่คู่เดียวในร่างกายเลยนะคะ ดร แล้วก็ขออนุญาตถามดรจ๋าก่อนเลยค่ะ ในเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับโรคที่เกิดขึ้นกับดวงตาของเราเนี่ย มันมีโรคอะไรได้บ้างอะคะ
เอ่อมีหลายโรคหลายปัญหาเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เกิดขึ้นได้โดยหลายๆปัจจัยก็อย่างเช่นทางพันธุกรรมนะคะ
อืม อ๋อ
ทางอายุ เอ่อทางพฤติกรรมประจำวันไลฟ์สไตล์อะไรอย่างนี้นะคะ
สิ่งแวดล้อม
ก็ก็มีสิ่งแวดล้อมด้วยก็อาจจะก่อให้เกิดการติดเชื้อ
อืม
หรือว่าจะมีกลุ่มภาวะแทรกซ้อนด้วยอย่างเช่นเอ่อเบาหวานขึ้นตา
อืม
นะคะ ก็เกิดเกิดขึ้นได้ทุกคนทุกช่วงวัยเลยค่ะ ในเด็กเนี่ยก็จะมีภาวะตาเข
อ๋อ
ตาเหล่นะคะ พอกลายมาเป็นกลุ่มวัยรุ่น กลุ่มวัยทำงาน
ค่ะ
วัยรุ่นอยู่นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ <laughs>
<laughs> ก็จะมีปัญหาตาล้าตาแห้งใช่ไหมคะดร หรือเขาเรียกว่าอะไรภาวะการมองเห็นที่ผิดปกติสายตาสั้น
อืม ค่ะแบบมองแล้วแบบเบลอๆไม่ค่อยโฟกัสอา
นะคะ ค่ะสายตาสั้นสายตาเอียงกลุ่มช่วง สี่สิบห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยกลุ่มอายุอัพขึ้นไปอีกหน่อยก็จะมีสายตายาวนะคะตามอายุ
ค่ะ
พอเป็นกลุ่มผู้สูงอายุเลยก็อาจจะมีภาวะอื่นๆอย่างเช่นต้อหินต้อลม โรคต้อกระจกนะคะ อาจจะมีโรคจอประสาทตาเสื่อมด้วยค่ะ
อืม ก็เรียกว่าสามารถเกิดขึ้นได้หลายๆโรคมากเลยนะคะดร
ครับครับ
แล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยที่คนสมัยนี้ค่ะ เรียกว่าแทบทุกคนเป็นอวัยวะที่สามสิบสามงอกออกมาแล้ว เกี่ยวกับเรื่องราวของโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตต่างๆที่เราแบบใช้กันเยอะมากๆจริงๆนะคะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
คือเรียกว่าเป็นพฤติกรรมที่บางคนเนี่ยทำจนชินจนไม่รู้ว่าเอ๊ะเขาทำร้ายดวงตาของเราได้ด้วย อันนี้จริงหรือเปล่าคะดรจ๋า
อ๋อนี่เราใช้โทรศัพท์กันบ่อยไหมคะดร
ของผมทุกๆนาทีก็ว่าได้
โอ้โหทุกนาทีเลย
ที่เราใช้กันเกือบทุกวินาที
นะคะ ค่ะ
การใช้ เยอะเนี่ยอย่างที่เราทราบกันในแสงเป็นอันตรายต่อดวงตาอยู่แล้วนะคะ มีหนำซ้ำจากอุปกรณ์พวกนี้มันเป็นแสงสีฟ้า ซึ่งซึ่งมันทำลายก่ออันตรายต่อดวงตาเรา
อืม
นะคะ
คือจากจากสภาพแวดล้อมที่ดรจ๋าพูดเมื่อสักครู่นี้นะไม่ว่าจะเป็นพันธุกรรมเอ่อเอ่อเรื่องเรื่องเรื่องของวัยแล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมเชื้อโรคต่างๆที่เข้ามาเนี่ยพอมันเข้ามาร่างกายเนี่ยมันจะกระทบกับตาดวงนอกกับชั้นชั้นของตาดวงข้างนอกก่อนจากนั้นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยพอสิ่งต่างนี้มัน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 เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันมันเข้าไปสู่ตาชั้นในด้วยการทำให้เกิดแล้วพอเกิดการอักเสบขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็เกิดการหลั่งสารพวกสารไซโตไคน์หรือว่า
อืม ค่ะ อ๋อ
เอ็ม เอ็ม พี Matrix Metalloproteinase ไอสารเหล่านี้ฮะพอมันก่อขึ้นเนี่ยสุดท้ายก็ก่อโรค
อ
อย่างที่ดรืจ๋าพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นตาแห้งสุดท้ายไปสู่โรค
ม
จอประสาทตาเสื่อมเราถ้าเกิดเรายับยั้งไอ้พวกนี้จากจากสิ่งดรจ๋าพูดสักครู่นี้ได้เนี่ยมันก็จะช่วยป้องกันตรงนี้ไม่เกิดขึ้น
อืมค่ะ
ตาเราก็จะได้ มีการใช้งานที่ยืนยาวขึ้น
อืม ค่ะ แต่เรียกว่าทุกคนก็คือติดมือถือกันมากช่วงนี้ ไม่จำเป็นเฉพาะในวัยทำงานเห็นกลุ่มเด็กเล็กๆ ตอนนี้ดรจ๋าสังเกตไหมคะว่าเหมือนเริ่มมีการให้ลูกๆเนี่ยเรียนผ่าน iPad หรือว่าอ่านอะไรผ่าน iPad อะไรกันมากขึ้น
ติดกันมาก ใช่ค่ะ ช่วงโควิดที่ผ่านมาเราก็เห็นนะว่าทุกคนต้องมาเรียนออนไลน์
ใช่ค่ะ อืม
ถูกไหมคะ อย่างเด็กเล็กๆเนี่ยที่คุณพ่อคุณแม่เขายุ่งนะคะต้องไปทำงาน ก็ก็จะกลับมาพึ่งแท็บเล็ตหรือว่าพึ่งโทรทัศน์เพื่อให้เด็กมีอะไรทำในขณะที่พ่อแม่ยุ่ง
อืม
ก็ด้วยด้วยชีวิตประจำวันที่เปลี่ยนไปนะคะ
อืม
ทุกคนมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นแม้กระทั่งเด็ก
อืม ค่ะ เพราะไปเห็นบางครอบครัวเนี่ยก็อาจจะมีการจำกัดเวลาให้น้องเล่นนะคะ แบบว่าเออให้เล่นได้แค่ สามสิบ นาทีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็เป็นเป็นการแก้ไขปัญหาอีกทาง
ผมเห็นที่ที่
ค่ะ
ค่ะ
ที่ที่โรงงานนะฮะ
ค่ะ
พนักงานผมเนี่ยหลายๆคนนะครับหลายๆคนเนี่ยบางบางบางครั้งเงินไม่พอใช้
อืม
ผมถามทำไมเอาไปใช้อะไรก็บอกเนี่ยลูกอยากได้มือถือ
อืม
ทั้งทั้งช่วงสองสามขวบก็บอกไปทำอะไรอ่ะ
อืม
ก็บอกก็ต้องใช้กันละแล้วเด็กพอใช้ปุ๊บเนี่ยเด็กไม่รู้ข้อจำกัด
ค่ะ อืม
ก็จะเพ่งมองอยู่ตลอดเวลาเล่นเกมเล่นโน่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม อืม
แล้ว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 ทำให้เกิดผลกระทบตามที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ฮะ
อืม ค่ะ ก็ต้องอาจจะดูแลกันใกล้ชิดมากขึ้นสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองอะนะคะ แล้วก็ถามต่ออีกนิดนึงค่ะในเรื่องราวของแสงสีฟ้าที่มันเข้ามาสู่ดวงตาของเราแล้วเนี่ย มัน มันทำร้ายและทำให้ก่อเกิดโรคอะไรที่แบบรุนแรงได้บ้างไหมคะดรจ๋า
เบื้องต้นนะคะจะมีอาการตาแห้งตาล้าแต่ที่หนักๆเลยเนี่ยอาจจะเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อม
ค่ะ อืม โอ
นะคะที่ดอกเตอร์เล่าให้ฟังถึง
้
mechanism ของมันว่าเกิดขึ้นได้ยังไง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วกว่าที่เราจะสังเกตว่าตัวเองเนี่ยอาจจะเริ่มมีอาการรุนแรงถึงขั้นเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมแล้วเนี่ย มัน มันมีสัญญาณอะไรที่บ่งบอกไหมคะดร
อาจจะเป็นเรื่องของการมองเห็นนะคะ
อืม
บางคนเห็นภาพมัวไม่ชัด บางทีเห็นเป็นจุดๆอะไรเงี้ยแนะนำให้ไปเช็คไปเช็คตาดีกว่าอย่าอย่าปล่อย
ค่ะ อื ม
แล้วจำนวนอีกชัดเจนก็คือมักจะตาแห้งพอตาแห้งใช้มือเนี่ยป้ายตาอยู่ตลอด
ไว้
ค่ะๆ
เวลา
อ๋อ
อันนี้ก็ยิ่งอันตรายเพราะขณะที่เราป้ายมือเราไม่รู้สะอาดหรือเปล่า
ค่ะ อืม
มันกลับยิ่งนำเชื้อเข้าไปสู่สายตาเราครับ
อืม ค่ะ แล้วแบบนี้เนี่ยหลาย ๆ คนพอฟังแล้วเนี่ยแทบจะไม่กล้าจับมือถือเลยนะคะ นะคะ รู้สึกว่า เอ๊ะ จะวางดีหรือเปล่า แบบนี้เนี่ยเราพอจะมีวิธีการป้องกันเรื่องของแสงสีฟ้ากับดวงตาของเรายังไงได้บ้างคะ ดรจ๋า
การป้องกันนะคะใช้แว่นกรองแสงจะช่วยได้นะคะการติดฟิล์มกรองแสงก็ช่วยได้
ค่ะ อืม อืม
การพักสายตาบ่อย
อืม
ก็มีสูตร ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
มีสูตรใช่ไหมคะ
ๆใช่ไหม
นะครับ
ค่ะ
คะมีสูตรยี่สิบ
ก็ก็ก็คือว่า
ไม่ใช่สูตรปุ๋ยใช่ไหมคะ ดรอันนี้
ไม่ใช่ฮะ
ค่ะ เออ
ยี่สิบยี่สิบ
นะคะ
ก็คือว่าเอ่อเวลาเราเราเราเพ่งมองหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือมือถือหรือหรือแท็บเล็ตหรือจอทีวีเนี่ยสักยี่สิบนาทีเราก็ควรจะพักสายตาด้วยการมองไปไกลๆอย่างน้อยสักยี่สิบฟุตเอ่อก็ประมาณยี่สิบวินาทีนะครับเพื่อเพื่อสายตาเนี่ยมันไม่ต้องไปเพ่งอยู่ตรงนั้นจนเกิดความล้ามากให้มันเกิดการพักลงไปบ้าง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม อ
นะครับ
ื
อันนี้อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราจะช่วยได้
ม ค่ะ หรือบางคนที่อาจจะหาต้นไม้อะไรมาวางใกล้ ๆ ตัวให้มองต้นไม้
ให้ใช่
มองไป
เขียว ๆอย่างงี้
refresh นิดนึง
เขียวๆมองไป
ใช่ไหมคะ
การที่เรามองไปไกลๆนะฮะเป็นการพักสายตาได้ที่ดีอย่างหนึ่งครับ
อ๋อ ค่ะ ดรขามาถึงเรื่องของอาหารกันบ้าง หลาย ๆ คนที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของตาล้า ตาพร่า อะไรเงี้ย อาจจะรู้สึกว่าอยากจะทานอาหารที่ช่วยบำรุงสายตา ตรงส่วนนี้ค่ะ เรามีอาหารอะไรที่แนะนำไหมคะดร
ครับเอ่อคือภายในอาหารจะจะมีก็เรียกว่าแบบ micronutrient หรือว่าสารเอ่อสารที่ช่วยช่วยในแง่ของการบำบัดตาเราเนี่ย
อืม
จากจากอนุมูลอิสระที่มันเกิดขึ้นหรือสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยนะฮะก็ก็ก็ส่วนใหญ่อยู่ในผักและผลไม้
อืม
อย่างเช่นว่าในผักสีเขียวเอ่ออะไรพวกนี้ก็จะมีสารพวกแซนโทฟิลนะครับสารแซนโทฟิลหรือว่าอย่างพวกสารแคโรทีนนะฮะแคโรทีนเนี่ยก็อยู่ในเอ่อในพวกมะเขือเทศ
อ้อ ค่ะ อืม
นะครับอยู่อยู่อยู่ในแครอท
ค่ะ
อะไรพวกนี้ก็ก็จะมีสารแคโรทีน
อืม
แล้วก็แล้วก็ไอ้ช่วงนี้คือสารที่ไปไปสร้างกลุ่มวิตามิน เอ ได้แล้วก็อีกสารนึงก็คือกลุ่มสารเขาเรียกลงเอ่อเป็นพวกลงกับวัตถุก็คือแอนโทไซยานินแอนโทไซยานินก็ประกอบพวกไอสารไอสารที่มีสีสีแดง
อืม อืมค่ะ
สีเหลืองสีฟ้าสีม่วงไอสารเหล่านี้นะครับซึ่งอยู่ในผักและผลไม้นะครับซึ่งในผักสีเขียวก็มีแอนโทไซยานินแล้วก็นอกจากนั้นในอย่างที่เราเห็นกันชัดกันบ้านเราก็มีเยอะก็คือพวกดอกทานตะวัน
อืม ค่ะ อ๋อ
ดอกดอกสารที่อยู่ในดอกดอกทานตะวันนะครับในในนี้ก็มีสารกลุ่มพวกแอนโทไซยานินอยู่เยอะแต่แอนโทไซยานินเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่ว่าทุกตัวจะใช้ประโยชน์ได้มัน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 แอนโทไซยานินเนี่ยคือมันเป็นเป็นเป็นสารที่ประกอบด้วยแอนโทไซยานิดินกับอะไกลโคนซึ่งอะไกลโคนจะมีอยู่หกชนิดเพราะในหกชนิดเนี่ยมีอยู่แค่ชนิดหรือสองชนิดนั้นเองที่มีประโยชน์ต่อร่างกายในเรื่องของการปกป้องดวงตาได้อย่างแท้จริง
ค่ะ ค่ะ อืม อื ม อ๋อก็คือสามารถหาทานอย่างที่ดรบอกไปก็คือเป็นพวกแบบว่าตระกูลผักสีเขียวผักที่เป็นสีสีต่างๆสีเหลืองสีส้มต่างๆนะ
ผลไม้ค่ะ
ใช่ครับ
คะแต่บางคนรู้สึกว่าอ่ะกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันมันก็ยังไม่ค่อยช่วยเลยแบบนี้เนี่ยคือถ้าเรากินอาหารหลักอย่างเดียวเนี่ยมันมันอาจจะดูไม่ค่อยเพียงพอหรอคะดร
ครับ ด้วยด้วยด้วยความสัตย์จริงครับคุณแป้งครับคืออาหารหลักที่เราทานที่คุณแป้งพูดเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ในในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยสารเหล่านี้ก็เรียกว่า micronutrient คือมีปริมาณที่น้อยมาก
อืม อืม
ปริมาณที่น้อยมากเนี่ยกับการที่เราบริโภคบางทีเราเรากินแค่แตงโมไปชิ้นหนึ่งอย่างเนี้ยมะละกออีกชิ้นเนี่ยเนี่ยมันไม่ได้ได้ได้มันไม่ได้ได้ได้แอนโทไซยานินหรือว่าแคโรทีนที่เพียงพอต่อการมาปกป้องอะไรเรามากเลยใช่ไหมฮะเพราะจำเป็นอยู่ดีที่เราต้องมีตัวช่วยนะฮะตัวช่วยที่ดีก็คือพวกกลุ่มอาหารเสริม
อาค่ะ ไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมคะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับกลุ่มอาหารเสริมอาหารเสริมก็คือเรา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 ต้องเลือกจากแหล่งนะครับแหล่งที่น่าเชื่อถือต้องมีการเอ่อ confirm ในในทางวิทยาศาสตร์ว่าเขาสกัดสารแล้วก็มีการพิสูจน์ว่าสารกลุ่มนี้มีจริงๆนะแล้วมีปริมาณเท่าไหร่ที่เพียงพอ
อืม
ต่อการที่เรามาเสริมแล้วมันจึงจะออกฤทธิ์ได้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 ผลในแง่ของการปกป้องตามกลไกที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้นะฮะคือไปยับยั้งการอักเสบและแล้วป้องกันอนุมูลอิสระที่มันเกิดขึ้นจากดรจ๋าพูดมาตอนต้นรายการเนี่ยครับที่มันเข้ามา
อืม ค่ะ ค่ะ เราก็เลยจำเป็นต้องมีตัวช่วยดีๆใช่ไหมคะดรคะ
ครับ
ค่ะ
ตัวตัวช่วยที่ดีก็คือกลุ่มอาหารเสริมที่ที่ผมเรียนไปแล้วนะครับว่าในพืชผักผลไม้เนี่ยมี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 สารสำคัญเหล่านี้ซึ่งสามารถเข้ามาช่วยเรื่อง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 ของดวงตาเราได้
อืม ค่ะ
แต่การบริโภคทุกวันนี้เราเพิ่มปริมาณที่น้อย
อืม
แล้วก็สารสำคัญที่อยู่ในในพืชผักผลไม้ก็มีจำนวนน้อยอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยเกรงว่า โดสหรือว่าสารสำคัญปริมาณสารสำคัญเนี่ยมันจะไม่เพียงพอเพราะเราควรจะต้องมีตัวช่วยนะครับก็ก็อย่างในบิวเบอรี่ไบรท์เราฮะคุณแป้งครับเรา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 สกัดมาจากพืชหรือสมุนไพรที่เป็นประโยชน์นะครับหลายๆหลายๆชนิดนะครับก็อย่างที่ผมเรียนมาแล้วนะครับว่าเอ่อไอไอ nutrient ที่มีประโยชน์ต่อดวงตาเราเนี่ยประกอบไปด้วยกลุ่มของเอ่อแอนโทไซยานิน แล้วก็แซนโทฟิลลูทีนแคโรทีนไอสารเหล่านี้อยู่ในพืชผักผลไม้ทั้งทั้งนั้นเลยแต่ว่าอย่างอย่างยกตัวอย่างของเอ่อแอนโทไซยานินนะครับแอนโทไซยานินเนี่ยมันเป็นสารที่อยู่ประกอบด้วยแอนโทไซยานิดีนร่วมกับอะไกลโคนซึ่งอะไกลโคนเนี่ยมีอยู่หกชนิดในหกชนิดเนี่ยปรากฏว่าจากงานวิจัยจำนวนมากนะครับที่ที่เราได้ทำวิจัยแล้วก็รวมจากการที่เราไป revise มา มีสารตัวนึงก็เรียกว่า delphinidin ซึ่งไอ delphinidin นะครับในเมืองไทยเราเนี่ยสารที่เราในผลไม้เมืองไทยต้องเรียนตามตรงนะครับมีปริมาณที่น้อย
ค่ะ อืม
เราจึงต้องมีการนำเข้านะครับอย่างเช่นบิวเบอรี่ก็เป็นสารที่มี
อา
delphinidin สูง
ค่ะ
แล้วแล้วตอนนี้ปรากฏว่าเราเองในรุ่นต่อไปที่เรากำลัง ยื่นเพื่อปรับปรุงสูตรของเราอยู่นะฮะเราจะมีการนำเข้าไอสารมาคิเบอรี่มาจากชิลีซึ่งเรานำเข้ามาคนแรกๆของประเทศอีกเหมือนกันแล้วจากนั้นพอเรามาสกัดแล้วนะฮะพอเรามาสกัดมาคิเบอรี่แล้วเนี่ยเรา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 ต้องวัดให้ได้ด้วยว่า
อืม โอ้
ไอไอไอ delphinidin ที่เรามีอ่ะมีปริมาณเท่าไหร่ นะครับแล้วเดฟิแล้วแล้วมันเราต้องเพียงพอต่อการที่จะนำมาใช้ปกป้องกระบวนการอักเสบหรือกระบวนการปกป้องอนุมูลอิสระที่ผมกล่าวไว้เบื้องต้นนี้
อืม
นะครับอันนี้ตัวหนึ่งแล้วหรือหรืออย่างลูทีนเนี่ยลูทีนเนี่ยเป็นสารที่เรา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 นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ อืม
นะครับแต่ว่าในระยะอันใกล้ต่อไปเนี่ยเราเราเรากำลังจะสกัดเองจากดอกดอกตัวนี้ก็เรียกดอกทานตะวัน
ค่ะ
แล้วก็พอเราสกัดมาได้ปุ๊บตรงนี้แล้วเนี่ยฮะไม่ใช่จะใช้ได้ทันทีพวกของเราเรามาทำเป็นแบบชงละลายน้ำเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องมานำแปลกระบวนการให้มันเกิดการระบายน้ำก็เรียกว่า
อ้อ
water soluble lutein เพราะลูทีนเป็นสารที่ละลายไม่ละลายน้ำนะครับอันนี้เป็นกระบวนการที่เรามีความชำนาญอยู่แล้ว
อืม อื ม ค่ะ
เอ่อเพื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 ่อเสริมการดูดซึมตรงนี้ขึ้นไปอีกนะครับหรืออย่างแคโรทีนซึ่งซึ่งจะมีอยู่ในพืชผักผลไม้ทั่วๆไปเช่นในมะละกอ
อืม
นะครับในผักสีเขียวหลายๆชนิดก็มีอยู่นะครับซึ่งไอ้ตัวเนี้ยหรือหรือหรืออย่างในแครอทก็มีเยอะไม่ใช่จะไม่ใช่เรากินแครอทเราจะได้แคโรทีนเยอะแยะเลยนะฮะ
อืม ค่ะไม่ใช่เลยใช่ไหมอืม
มันเพราะมันมันน้อยมากเพราะเราเราต้องมีการสกัดทุกอย่าง แล้วกระบวนการสกัดเนี่ยฮะคือเราต้องเข้าใจมันว่าหนึ่ง มันเป็นสารกลุ่มประเภทไหนก็เรียกว่า polarity อยู่ยังไงเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกตัวทำละลายในการสกัดที่เหมาะสมแล้วต้องปลอดภัยต่อผู้บริโภค
อืม
ขณะเดียวกันพอเราสกัดออกมาได้แล้วปุ๊บเนี่ยนะฮะเราต้องมี standard แล้วมีเครื่องมือที่จะมายืนยันด้วยซ้ำว่าไอสารเหล่านี้ที่เราได้ออกมาเนี่ยมีจริงๆแล้วก็มีปริมาณเท่าไหร่ ที่เหมาะสมต่อการที่เราจะมาบริโภคเข้าไปเพื่อเสริม
อืม ค่ะ
อาหารที่เราทานในชีวิตประจำวันซึ่ง้กระบวนการเหล่านี้นะครับไม่ใช่ว่าเราไปซื้อมาจาก
โอ
สารเหล่านี้มาแล้วมาเติมลงไป คุณแป้งรู้ไหมฮะมีมีอยู่ครั้งหนึ่งเอ่อผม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 ลองสั่ง เอ่อสารตัวหนึ่งมาจากประเทศจีน
ค่ะ
นะฮะเอ่อพวกพวกพวกงาดำ
อ้อ
ปรากฏว่ามันมีสารเซซามินเขาเขาเคลมมาหลังจากที่เรามาตรวจวัดด้วยเครื่องมือเราเนี่ยไม่พบแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว
โอ้โฮ
จริงๆครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่ว่าสิ่งเขาพูดมาเราจะเชื่อถือได้ทั้งหมดเราต้องมีแลบที่ต้องมา confirm นะฮะต้อง confirm เพราะฉะนั้นเราใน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 ห้องแลบเราฮะก็มีเนี่ยอย่างดรจ๋าเนี่ยกลุ่มนักนักนักวิจัยเก่งๆใหม่ๆและเก่งๆเนี่ยจำนวนเยอะคอยดูแลเราจึงทำให้ในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยน่าเชื่อถือได้จากการที่เรามีการใช้
ในวิจัยค่ะ
เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์หรือใช้นักวิทยาศาสตร์เหล่านี้เข้ามาตรวจนะครับเข้ามาตรวจเข้ามาวิเคราะห์ ดูว่าสารแต่ละรุ่นเป็นยังไง นอกเหนือจากนั้นพอเราออกตลาดแล้วเนี่ยเราก็มีการสามเดือนหกเดือนก็มีการนำกลับมาตรวจดีว่าความคงตัวของสารเหล่านี้ยังคงอยู่ไหม
อืม ค่ะ
ครับแล้วถ้ามันไม่อยู่เราก็ต้องหาทางศึกษาต่อไปอีกว่าทำอย่างไรให้มันคงตัว นะครับเพราะกระบวนการทำพวกนี้ดูดูเหมือนง่ายๆไม่ใช่เอามาผสมกันแล้วขายนะฮะมันกระบวนการที่ต้องอีกอีกเยอะมากรายละเอียด
ค่อนข้างซับซ้อนมากๆนะคะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมฟังมาถึงตอนนี้แล้วหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าอยากจะทานแล้วเหมือนแป้งเลย Bilberry Bite ในวิธีการรับประทานทานยังไงบ้างคะดรคะ
โดยทั่วไปนะฮะถ้าเกิดว่าเราเราอย่างอย่างเมื่อกี้ดรจ๋าพูดไปแล้วนะครับว่าในชีวิตประจำวันเราเราติดมือถือ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมอีกทุกๆนาทีก็ว่าได้
อื
มันจะมีไลน์เข้ามาเนอะเข้ามาเราก็อยู่กับหน้าจอเยอะพออยู่กับหน้าจอเยอะเนี่ยฮะเราทานป้องกันก็อย่างน้อยวันละซอง
อืม
การทานก็คือเราอาจจะมาผสมน้ำดื่มแต่แต่ของผมเนี่ยผมผมชอบทานน้ำผักผลไม้แล้วน้ำผักผมไม่มีการเติมน้ำผึ้งน้ำตาลเลยทั้งสิ้น
ค่ะ อืม
ผมผมบิวไว้หนึ่งซองใส่ลงไปกดไอ้เครื่องปั่นเนี่ยนะฮะกับผักผลไม้
ค่ะผสมเลย อา
สีม่วงออกมาอร่อยเลย
ค่ะโอ
ใช่ครับแล้วดรจ๋าบอกว่ากินกับอะไรนะฮะไอ้
้
เอ่อจะชอบกินโยเกิ
ไอ้ไอ้โยโยเกิร์ตไอ้เออ
โยเกิร์ต
ร์ตค่ะ
แล้วก็โยเกิร์ตที่ทำจากถั่วเหลืองด้วยใช่ไหมได้ยินว่า
ไม่ว่า ใช่ค่ะโยเกิร์ตธรรมดานมวัวหรือว่าโยเกิร์ตถั่วเหลืองก็ได้ใช่ถ้าจะจะมีแบบรสจืดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เติมตรงนี้เข้าไปคนๆๆ <laughs> ฟินค่ะอร่อย
อร่อยเลย
มันละลายกันดี
มาก
โอ
ใช่ไหมฮะ
อร่อยอร่อยมากค่ะ
้
<laughs> ครับ
ค่ะ แล้วสำหรับคนที่อาจจะมีปัญหาเยอะหน่อยล่ะคะ ดร.คะ
อ๋อครับดีครับเอ่อคุณแป้งครับถ้าเกิดคนที่มีอาการเคืองในตาเยอะต้องขยี้ตาบ่อยๆเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะทานอย่างน้อยสองหรือสามซอง
ค่ะ อา อืม
นะครับไปสักระยะหนึ่งพอมันปกติแล้วก็ลดลงมาสักเหลือซองเดียวนะครับแต่ตัวนี้ได้ผลดีฮะเพราะว่าที่ผมเรียนแล้วว่าเรามีการยืนยันในเรื่องของของสารสำคัญครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยดีๆสำหรับ Bilberry Bright นั่นเองนะคะ เพราะว่าอย่างที่ดรบอกไปแล้วว่ากว่าที่จะได้ผลิตภัณฑ์แต่ละตัวเนี่ยก็คือต้องผ่านการคิดค้นแล้วก็ผ่านการวิจัยที่เรียกว่าค่อนข้างสลับซับซ้อนแล้วก็ละเอียดมากๆเลยนะคะ วันนี้เราก็ได้มาคุยกันนะถึงเรื่องราวสุขภาพของดวงตากันนะคะ อย่างที่หลายคนเนี่ยรับทราบกันแล้วว่าปัญหาของดวงตาเนี่ยเกิดขึ้นจากหลายๆสาเหตุมากๆเลยนะคะ แล้วก็ลองเอาวิธีการค่ะสูตรนี้ไปทำดูก็แล้วกัน ยี่สิบ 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 นะคะ ก็คือละสายตาทุกๆ ยี่สิบ นาทีมองให้ไปไกลๆประมาณ ยี่สิบ ฟุตนะคะ แล้วก็เรียกว่าทุกๆอ่า
นานสักยี่สิบวินาทีอ่า
ยี่สิบวินาทีด้วยนะคะนั่นแหละค่ะก็จะทำให้สุขภาพดวงตาของเราเนี่ยดีขึ้นนั่นเองนะคะ
อ่าอือฮึครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งสองท่านเลยที่มาร่วมคุยกันในรายการนะคะ ทั้งดรจ๋าแล้วก็ดรณัฐพลด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และในครั้งหน้านะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของกลุ่มโรคอะไรห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ สามารถพบกันได้นะคะ วันพุธค่ะเวลา สิบนาฬิกาทางช่อง YouTube ซี ซี ไอ Health Club กับรายการ Health Check Up รู้ให้ถูกโรค แล้ววันนี้เราสามคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โห ก็เรียกว่าสำคัญมากเลยนะคะดวง